สวัสดีครับพวกเราโอ๊ตกับนะคะนะครับกับคลิป Battle Vanguard Overdress นะครับผม วันนี้เป็น ที ดี Fight นะครับผม ระหว่าง Magnolia กับ Overdress นะครับผม หรือ Nirvana นั่นเองโอเคไปไงไปดูเลย Stand up Vanguard เสิร์ฟไพรซื้อเอ็ก
โอเวอร์ชัวร์ นี่ดูไว้ ดูแมวไว้ แมวจะขวด
เจ็ดเค
ไม่ยกรุ่นพี่ดันเจให้หรอก
เฮ้ย
เออ
เป็นของกูดันเจดันเจคุงเขาเริ่มก่อนนะ โอเค
อ่า เริ่มก่อน
ชิบหายแล้ว เริ่มหลังด้วย
เอ่อ ทิ้ง ride อ่าผ่านเลย
จบ turn เขาเดินจัว ทิ้งไว้ สไลด์เอกจัวหนึ่งโจมตีเลยแปดพันหนึ่งหมื่น
ลงไป
ได้เช็ค
damage check ไม่มี
จบ turn
เข้า turn จั่ว เออทิ้ง ride skill น้องทำงานซาลิส บอกโดน ride ทับโดยคนนี้ ride เปิด top ถ้าเป็นเอ่อ unit เกียร์สองหรือต่ำกว่า call ถ้าไม่ใช่เอาเข้า soul โคโดโค battle เลย เอาสุดเลยไหมเอาสุดเลยไหมเอาแค่นี้ก่อนตีหมื่น
No guard
ไอ้หมื่น
เข้าเลย
เช็คตัวไรโดเช็คโนตริกะ
critical trigger
เอาผ่าน
stand and draw ทิ้งมาหนึ่งใบ ride เป็นเรยู skill ของรีโน superior call ทริกสตาร์ถ้าโดนเรยู ride ทับ ไปลุยกันเลยทริกสตาร์โอวาตัวเดส เป็นโวรีนาตีข้าง
เฮ้ย อะไรเนี่ย
หนึ่งหมื่นสองพัน
ปล่อย
ได้เช็ค front trigger ตีข้างสองหมื่น
อ้าปล่อย
จบ turn
Stand and draw จงออกมา แมวเป้า แมกโนเลีย
กิงโกพัท
อืม ราชันภูไทย skill ของ ride line ทำงาน soul blast ครับ เปิด top call ครับ คอนี้ คอ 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 อิคิมัสตี
สองได้
ผ่านเช็คตัวไรโดเช็คโนตริกะเช็คก็เช็คดรอตริกะส่งพลังข้างหลัง
โอเค
skill ทำงาน counter blast จนจบการต่อสู้เมื่อตี counter blast จิ้ม rear guard หนึ่งตัวบวกห้าพันจิ้มคนนี้บวกห้าพันและตี
แล้วตีแถวหลังได้
ตีแถวหลังได้ตีตีข้างสองหมื่นมีเรียใบอื่นสี่ใบบวกห้าพันสองหมื่นข้าง
ไม่ป้องกัน
สองหมื่นแวน
ไม่ป้องกันทริกสตาร์
ตีได้ทิ้งหนึ่งสองหมื่นห้า
ไม่ป้องกันเออ
ผ่าน
stand and draw ทิ้งไรฟ์โนวาน่า skill soul blast หนึ่ง search วอรีน่าหนึ่งใบขึ้นมือ
มองอะไรก็อยากกินบัวลอย
ทิ้งไปหนึ่งใบ กลับมาอีกครั้งทริกสตาร์ ผมจะไม่แพ้หรอกเพราะผมมีคู่หูของผม
ไม่ยกยุบ
โอบาโตเรส
ไม่ยกดันรุ่นพี่ดันจีให้หรอก
เออเอาไปเถอะคอ วอรีน่า ให้ริโนบูสโนวาน่าโจมตีใส่ vanguard skill counter blast หนึ่งการที่มี skill Overdress จะบวกหนึ่งหมื่นกับตัวเอง ไม่เป็นไร มีการสั่น สองหมื่นหนึ่งสามหมื่นหนึ่ง สามหมื่นหนึ่งครับ
ไม่ป้องกัน
twin drive first check second check บอดเหี้ยชิบหายแล้ว
Damage check critical trigger ส่งพลังทั้งหมดให้ van
โจมตีใส่ vanguard skill soul blast สอง retire rear guard ได้หนึ่งตัว retire ไปนี้
ไป
สามหมื่น หมื่นสองหมื่นสามหมื่นถูกละ
No guard front trigger
สองหมื่นตีข้าง
ไม่ป้องกัน
จบ turn
Stand and draw คอ skill soul blast สองเปิด top ถ้าเป็น unit ได้ call ถ้าไม่ใช่เอาขึ้นมือ เป็น unit call
Trigger เต็มบอร์ดเลย
เยี่ยมเลย Vanguard ตี สิบสาม
เข้าเลย
เช็คตัวไรโดเช็ค critical trigger ที่พลังเสร็จก็ต้องเช็ค no trigger
Damage check critical all vanguard อ่ะ ตาย
นี่ไง
สัตว์
ไปฝึกมาใหม่ไปฝึกมา
ไอ้เหี้ย trigger ตกโอเคครับก็จบแล้วกับคลิป battle เหมือนกันครับผมเป็นฝั่ง อ่า
แมกโนเลีย
แมกโนเลียที่ชนะไปนะครับผม ก็เป็นคลิป ที ดี Fight ก็ไม่มีอะไรมากของใหม่ยังไม่มาต้องรอเดือนหน้านะครับผม ซี พี ศูนย์หนึ่ง มานั่นเองนะครับผม ก็ใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ครับ ขอบคุณน้องปานที่เอาเด็กมาเล่นด้วยกันนะครับผม สวัสดีครับ บ๊ายบาย ciao.